วันนี้แซมเฟิร์นมิตซูแพร่จะนำเสนอในรุ่น New Mitsubishi XPANDER Cross รุ่นใหม่ล่าสุด รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่ออกแบบมาใหม่ล่าสุด พร้อมลุยไปกับคุณในรุ่น New Mitsubishi XPANDER Cross ที่มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ พร้อมกับไฟคริสตัล แอล อี ดี Daylight Time พร้อมกับไฟตัดหมอก ด้านข้างมาพร้อมกับชุดแต่งด้านข้างแผงประตู พร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด แบบ ทูโทน เพิ่มไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมกับราวหลังคา ทางด้านท้ายไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยจอด ภายในห้องโดยสาร รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งสามารถปรับพับได้หลายรูปแบบ พร้อมกับช่องระบายอากาศให้ผู้โดยสารตอนหลัง ตกแต่งแผงประตูท้ายด้วยสีดำ ภายในห้องโดยสารเป็นเบาะหนังจากโรงงานทั้งหมด พร้อมกับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย พร้อมระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัย แล้วยังมาพร้อมกับจอ ดี วี ดี บลูทูธ พร้อมกับระบบ Push Start ที่ทำงานควบคู่กับกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส
สนใจรายละเอียดรับข้อเสนอสุดพิเศษที่แซมเฟิร์นมิตซูแพร่ค่ะ
움직일 수 없어 왜 나는 무거워져 가기만 해. 네맘 그 속에 놓여진 채 놓인 채 yeah.